เชิญพบกับรายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่คุณเลือกได้กับ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท พิธีกรของเราทั้งสองคน ชาคริตแย้มนามและพัสกรพลบูรณ์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
ถูกต้องเลยค่ะทิศคิด
วันอาทิตย์ครับผม ไม่ทิศแล้ว
อ๋อไม่ทิศแหละทิศสิเพราะบวชเพิ่งสึกจะต้องเป็นทิศ
หลายอาทิตย์แล้ว
อ๋อ สึกมาหลายอาทิตย์แล้วโอเค
ใช่ แต่วันนี้
ค่ะ
ที่มานั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ทิศ
ไม่ใช่ทิศเขาเป็นใคร
แต่เขาเป็นคาสโนวา
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับผมกับ The Choice คนแรกของเราครับ คุณกาย รัชชานนท์สุประกอบครับ
หนุ่มนักแสดงพ่อลูกอ่อนเจ้าเสน่ห์ที่พกพาความหล่อและความเท่มาฝากสาวๆให้ใจละลาย เรื่องความแน่นความ firm ของร่างกาย เขาได้มาจากการเล่นกีฬา จะกล้ามแขนหน้าท้องหรือต้นขา อยากจะบอกว่าแน่นแน่นแม้สาวน้อยสาวใหญ่จะทำได้แค่ฝันว่าอยากได้มาเป็นแฟน แต่ถ้าขอแค่ได้ควงแขนไม่ใช่แฟน แต่ก็ฟิน
ขอต้อนรับน้องกายครับ
สวัสดีครับ
คุณกายครับผมวันนี้มาที่
ครับ
The Choice ทุกคนมา The Choice โสดได้หนึ่งวันแน่นอนวันนี้มองหาผู้หญิงแบบไหน
จริงๆแล้วนะฮะน่าจะเป็นการ หาผู้หญิงที่ อัธยาศัยดี
อืม
คุยสนุก
เออ
ประมาณนั้นครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันมีเยอะมากครับผม45 วินาทีนะสาวๆอย่าลืม present ตัวเองให้ถึงที่สุด
ใช่
พร้อมนะคุณกายนะ
พร้อมครับผม
เอาละคนต่อไป The Choice คนต่อไปคนนี้ก็ต้องเรียกว่า
เก้าอี้โยกอีกแล้ว
ฮะ
เขาอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะคนนี้
เขา
ขยับนิดเดียวก็โยกแล้วคนนี้เก้าอี้อ่ะ
กระเฮี้ยวกระหือรือ
เหมือน เขาเป็นโรคชักกระตุกหรือเขาเป็นอะไร
เนี่ย
เก้าอี้เขาโยกเป็นเพราะว่าเขาตื่นเต้นหรือเป็นเพราะเขาตัวหนักก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องมาดู
ไปเจอเขาเลยครับผมคุณนิก รณวีร์ เสรีรัตน์ครับ
นักร้องหนุ่มเสียงดีมีอารมณ์ขัน อยู่ใกล้หนุ่มคนนี้ต้อง active และ have fun แค่นั่งคุยกันอย่างเดียวคงไม่พอ หากเผลอใจสบตามองใบหน้าหล่อๆ เอาละเนาะรับรองสาวๆต้องละลาย
ขอต้อนรับคุณนิกครับ นี่ครับ
ครับผม
คาสโนว่าในแบบของเราเป็นไงฮะคุณนิกครับ
ตอนนี้ผมต้องการคนที่ เหมือนกับผมลิขิตที่มาเจอกันในวันนี้ครับ
โอ้ผมลิขิต
เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีแฟนเลย
อ๋อนี่คือประกาศเลยว่า
เอาจริงๆว่าโสดอยู่
ครับผมใช่ครับ
ประกาศเลยว่ามาหาแฟน
มาหาแฟนในวันนี้ครับผม
คุณก็มีสิทธิ์เลือกอะไรนะแคนดิเดตตัวเลือกได้ถึง3 คน
3 คน
ครับ
ดีๆก็มี
แต่ก็วันนี้ดิฉันกลัวว่าคุณอาจจะไม่ได้ดีๆกลับไป
เฮ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่ารายการ The Choice เราเนี่ยมันก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วของเราก็อาจจะขาดในบางที
เอางี้ไหม วันนี้คุณมีช้อยถึง3คนถูกป่ะ
ครับผม
คุณสามารถเลือกสาวเข้าทีมได้3คน
ครับ
คุณได้ไปเดทกับคนไหน ขอเขาเป็นแฟนเลยไหม
เอาไหมเอาไหม
ถ้าได้นะ
และ The Choice คนที่3ของเราครับคุณแมน พัฒนพล กุญชร ณ อยุธยาครับ
หนุ่มมาดแมน look bad boy ถ้ารักใครเขายกใจให้เกินร้อย รักน้อยๆแต่ขอรักแบบนานๆ ถึงเขาคนนี้จะเป็นผู้ชายไม่ค่อยหวาน แต่ถ้าคุณต้องการ บอกเลยว่าไม่มีน้ำตาลยี่ห้อไหนหวาน สู้เขาได้เลยล่ะครับ
ขอต้อนรับคุณแมนครับ โอ้โห สวัสดีครับเดี๋ยว วันนี้มาในลุคนั่งสมาธิ
ครับผม
อยากได้ยินเสียงแบบไหนที่จะทำให้เราหันกลับมาโยกคันโยกกลับมา
ผมชอบผู้หญิง sexy มาทั้งชีวิตแล้ว วันนี้เนี่ยผมอยากได้ sexy กว่าเดิม
โอ
คือทั้งนั้นน้ำเสียงต้องไงต้องมีความอะไรนะกระเส่าปะ
้
นิดนึงฮะนิดนึงผมเดี๋ยวนี้ชอบผู้หญิงที่ตัดกะละ
นิดนึงต้องมี
ที่ไหนนะ
ตัดกะ
ตัดกะคืออะไรอ่ะ
ความคิดไม่ใช่ตะกะ
อ๋อตรรกะ
อ๋อ
ความคิดครับผม
ยังไงต้องความคิดแบบไหนอะคะ
คือต้องเอาเราอยู่
เอาเราอยู่
ครับผม รู้ทางว่าเราจะไปทางไหนเข้าใจเรา
รู้ทันรู้ทัน
รู้ทันครับพี่คิด
ก็คือเอาอยู่ให้แบบลุกไปไหนไม่ได้อะ
ใช่ หมายถึงว่า
อย่างนั้น
ลุกออกจากบ้าน ลุกออกจากบ้านไปไหนไม่ได้เพราะว่า
ถูกต้อง
หมายถึงว่า
ติดงอมติดงอมแงม
ครับผม
เหมือนอย่างพี่คิดกับพี่วุ้นอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ วันนี้พร้อมนะ
พร้อมครับพี่
3 คนเลือกดีๆอย่าคิดเยอะอ้าว The Choice คนสุดท้ายคุณเจสัน ยัง
นักแสดงหนุ่มลูกครึ่ง ผู้มีใจรักในพระธรรมคำสอน เขาเป็นหนุ่มสุภาพ สายตาโฉบเฉี่ยวและเว้าวอนทำเอาสาวๆใจอ่อนมานักต่อนัก แต่บอกเลยเมื่อไหร่ที่ผมมีความรัก ผมก็พร้อมจะพักใจดวงเดียวไว้ที่คุณตลอดกาล
ขอต้อนรับคุณเจสัน ยังครับ
สวัสดีครับ
พี่เจสัน ยังคะช่วงนี้อธรรมเข้าครอบงำพี่บ้างหรือยังคะ
ฮะ คือมารายการนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องมีอธรรมเต็มเปี่ยมในหัวใจ
ต้องเต็มไปด้วยอธรรม
ถูกต้อง
ธรรมะนี่อย่ามาพูดกัน
สัญชาตญาณมันต้องแบบเปี่ยมล้นนะเนี่ยนักล่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้สาวแบบไหนสามสาวยังไงที่จะไปอยู่ในทีมของเรา
โอ้โห บอกเลยว่ามันต้องแบบเด็ดที่สุด sexy ที่สุดเจ๋งที่สุดบอกเลยว่าสาวไม่ได้แอมผมแน่วันนี้
สาวรุ่นสาวรุ่น
ประกาศเลยไม่พลาด
เดี๋ยวคุณบอกว่าสาวรุ่นหรือสาว
สาวครับ
อ๋อสาว
ไอเดี๋ยวสาวรุ่นน่ะ
ได้
ได้
อยู่
แต่สาวเนี่ย
ไม่ได้ยกให้ทางนู้นเลยครับคุณนิก
ได้ยินแล้วนะ
ให้คุณนิกฮะ
ซึ่ง
เหมาะสมสุดแล้วฮะ ไม่คุณนิกก็บอกว่าก็ไม่ได้เกี่ยงได้
ได้หมดเลย
ได้เพราะว่าอยากลองดูบ้างช่วงนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดี
พี่เชื่อ
ขอให้ได้กลับไปจริง
อ้าวพร้อมไหมครับหนุ่มๆ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเริ่มครับ สาวคนแรกครับผมเธอเป็นสาวเรียบร้อย พูดไม่ค่อยเก่ง นะครับแถมค่อนข้างขี้อายด้วย
ก็เป็นคนน่ารักอะสิ
น่าจะต้องแย่งกันตายพอสมควร
ถูกต้อง
น้องแอนนอย
ค่ะสวัสดีค่ะแอนนอยนะคะเป็นคนเรียบร้อยยิ้มง่ายนะคะแล้วก็พูดไม่ค่อยเก่งด้วยอะค่ะ แอนนอยนะคะเป็นคนที่ว่างๆก็ชอบดูหนังฟังเพลงอยู่ที่บ้านนะคะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเท่าไหร่อ๋อแต่มีวันหนึ่งนะคะแอนเคยไปเที่ยวปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนด้วยแล้ววันนั้นนะคะเพื่อนสอนเต้นแต่พอเต้นแล้วนะคะ ก็มีแต่คนมองอะค่ะว่าเป็นตัวประหลาดมากๆเลย พี่ๆคนไหนใจดีนะคะก็ช่วยมาเป็นเทรนเนอร์สอนเรื่องบุคลิกภาพให้แอนนิดนึงนะคะ
สายย่อสายย่อ
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้
ขออนุญาตเก็บเสื้อ
ได้ค่ะเก็บ เลยค่ะเสื้อ
อ่ะหันมาเลยสี่หนุ่มพร้อมๆกันกับคำว่าปาร์ตี้
ถูกต้องแตะมือกันด้วย
แตะมือกันด้วยดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยแย่งกันหรือเปล่า
ไม่รู้
แมนครับว่ามาคุณมีดีกว่าอีกสามหนุ่มยังไง
sexy พอไหมพี่
ก็ใช้ได้ครับ
ถึงแค่ใช้ได้เองเหรอ
ใช้ได้ใช้ได้ แต่ชอบตอนเก็บเสื้อ
ตอนจบขออนุญาตเก็บเสื้อ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่า sport girl
ทำไม sport girl ยังไงอะ
คือดูแบบแข็งแรง ชอบผู้หญิงดูแข็งแรงนะครับ น่าจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ ครับผม
โทษนะฮะเอาอยู่ไหมครับ
ก็น่าจะเอาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวขนาด sexy ตัวแม่ยังเอาไม่ค่อยอยู่เลยนะ ต้องลองค่ะ
อ้าวกายครับ
คืออย่างน้องเนี่ยเขาขี้อายใช่ไหมครับผมพูดไม่ค่อยเก่งเมื่อตะกี้ผมพูดไปแล้วว่าผมหาคนพูดด้วยนู่นนี่นั่นพอดีผมเป็นคนพูดเก่งครับน้องไม่ต้องพูดก็ได้เดี๋ยวพี่พูดให้เอง
นี่
คุณอาธรรมครับ
คุณเจสัน ยังค่ะ
เพราะหน้าเขามาเต็มมาก
เขาใช้พลังอยู่
แม่ไม่น่าเปิดด้วยอะทำเลย
ว่าไงพี่เจครับ
เรายังวกกลับมาถูกว่ะ
คือเมื่อกี้แบบว่าโอ้โหหันมาพร้อมกันเลยนะ
ใช่
แล้วหันมาจังหวะดีมากเลยหันมาปุ๊บ
open house
คือชอบตั้งแต่ชอบแบบว่าอยู่บ้านดูหนังฟังเพลงอยู่ที่บ้านไม่ชอบออกไปไหนเงี้ยก็ถูกใจแล้วนะฮะและได้มาเห็นท่าเต้นด้วยก็คิดว่าถ้าเกิดเราได้ดูหนังฟังเพลงอยู่ที่บ้านแล้วหนูก็เต้นให้พี่ดู
บวชนานจริงๆบวชนานจริงๆสายลึก
และถ้าสมมติได้แบบนี้เป็นแฟนอ่ะพี่จะให้ออกจากบ้านไหม
โอ้โหขังเลย
ขังเลยนะ
ขังอยู่บ้านไม่ออกไปไหนเลย
เออ
ใจร้ายจัง
ใจร้ายจังเลย
แต่ในความใจร้ายเขามีความเป็นเสือดาวอยู่ในนั้น
ทำไมต้องเสือดาวเสือดาวไม่ได้เหรอ
คืออะไรเสือดาวคืออะไรเสือดาว
มีการข่วนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสือดาวผ่านไปหมาในไฮยีน่าเชิญค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ถ้าเป็นหมาในที่เป็นหมาในเป็นหมาในเป็นหมาในที่มีอันจะกินมาก
คือเจอเหยื่อทุกวันน่ะล่าทุกวัน
กินมาตุนมาแล้วไงกินตุนมาแล้ว
เชิญค่ะ
ผมชอบตรงที่น้องถ้าเต้นน้องอะครับ เพราะว่าน้องมาสายย่อใช่ไหมสายย่อเดี๋ยวนี้เขาเน้นสายย่อกันแต่ว่าการจริงอะมันต้องเต้นต้องย่อนี่
ไหนลองโชว์
ต้องเต้นต้องมีการย่อ ผมว่าถ้าเกิดน้องอยู่กับพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปย่อมากกว่านี้อีก
และแน่นอนที่สุดอย่างที่เราบอกครับมีที่เดียวในโลกนะครับผมที่ The Choice นะครับผมดาราศิลปินมาเลือกคุณกันขนาดนี้แล้ว คุณต่างหากที่มีสิทธิ์เลือกมากกว่าเพราะตอนนี้คุณสวยเลือกได้แน่นอน
มีสิทธิ์ชี้ชะตา
สี่หนุ่มคุณเลือกใครก็ได้
อยู่ที่ว่าคุณแหละจะปรารถนาในตัวสี่คนนี้ใคร
เลือกไม่ค่อยถูก
เลือกไม่ค่อยถูก ก็มีเจสันมีคุณแมนมีคุณนิกคุณกาย
เอาที่ชอบเลย
เอาที่ชอบ เลือกพี่นิกค่ะ
ที่นิก
ขอบคุณมากครับผม
ยอดครับ
ผลน่ะ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม ไปแล้วหนึ่งต่อกันเลยครับเริ่มครับ สาวคนต่อไปครับเธอเป็นสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ สูงหุ่นดีมีดีกรีเป็นนางแบบ
โอ้โห
น้องซาชาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อซาชานะคะ ชาเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ เป็นคนรูปร่างดีค่ะ มีการันตีเป็นนางแบบค่ะ ก็ชาเป็นคนชอบดูแลเอาใจใส่คนรักนะคะ เป็นคนชอบดูแลเอาใจใส่คนรักค่ะ จะดูแลแบบว่าเหมือนเป็นพยาบาลส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ชาก็มีวิธีวัดไข้นะคะ แบบส่วนตัวส่วนตัวค่ะ แบบว่าหน้าแนบหน้า แก้มแนบแก้มนะคะ ค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะที่แบบว่าสวยหุ่นดีค่ะ ก็อยากจะดูแลพี่ๆนะคะ ทั้งตัวแล้วก็หัวใจค่ะ
นี่
เชิญครับผมตอนแรกน้องก็อยากจะบอกว่าอยากให้ผู้พี่ๆหันมา
หันมาแล้ว
แต่มันหันมาหมดแล้ว นะครับผมเป็นทั้งนางแบบ พร้อมที่จะดูแลหนุ่มๆอย่างใกล้ชิดแบบอะไรนะแนบ
คือดูแล
แนบสนิท
แนบสนิท
จริงๆแล้วนะ ตอนที่เขาโยกคันโยกเนี่ยเขาโยกพร้อมกัน2 ครั้งแล้วนะ
ใช่
แต่จะมีคุณเจสันยังคุณเป็นประสาทช้าหรืออะไรนะคุณโยกช้าคนอื่นนิดนึงตลอดเลยอะ
นิดนึงใช่ไหมฮะ
เป็นเพราะอะไรคะ
กำลังแบบเอาเฮ้ยมันไปแล้วเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เอามีลอกเพื่อนด้วยเหรอ
มีลอกข้อสอบนิดนึง
แล้วยังไงหนูให้คนแรกเลยจัดไปเลย
ก็คือถูกใจตั้งแต่แรกแล้วคำว่าชื่อเล่นอ่ะซาซ่านี่มันแบบว่า
ซาชา
ว้าย ว้าย
ไม่
ฟังชื่อเขาก็ผิด
คือฟังชื่อก็ผิดก็อยากจะไปอยู่ด้วยกัน2 กับ 2เพื่อจะ correct ให้มันถูกไหมครับ
เข้าใจแกหน่อยตอนแกเข้าวงการพวกเรายังเด็กๆอยู่เลย
โอ้ไม่ค่อยดีแล้ว
อ้าว นิกว่าไง
ครับผม
เต้นอีกไหมเต้นอีกไหม
เต้นอีกเหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อย
อ๋อน้องเขาเป็นพยาบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมนี่ขาดคนดูแลมานานมากแล้วครับรูปร่างถึงได้เป็นอย่างนี้ครับอยากให้น้องมาดูแลพี่มากเลย
โอ้โห
อ้าวกายครับ
ครับเมื่อกี้นิกเขาบอกว่าอยากให้มาดูแลใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พยาบาลเนี่ยต้องดูแลคนเยอะแยะมากมายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เอาเยอะ
นะ
กลับไปดูแลลูกกับเมียก่อนไหม
ทำไมต้องเอาเรื่องแบบนี้มาพูด
วันนี้โสดได้หนึ่งวัน
แล้วต้องดูแลเป็นอย่างดีด้วยเพราะต้องหาที่หลบที่ซ่อนให้อยู่ตลอด
จะเก็บไว้ในตู้อย่างดีเลย
อ้าวสุดท้ายแมน
ครับเห็นบอกว่าชอบวัดไข้ใช่ไหมครับพี่วัดให้ดีกว่าครับ
วัดอะไรคะ
พี่มีประหลอดครับผม That's it
ประหลอดส่วนตัว
ครับผม
แล้วเป็นคนที่พูดจาได้ผมมีประหลอดครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ถึงเวลาที่น้องซาชา
เอาประหลอด
สวย
ที่หน้าผากเลยนะ
อ้าวสวยเลือกได้เจสันแมนนิกกายทีมไหนครับซาชาครับ
คุณนิกค่ะ
ทีมนิกอีกแล้ว เฮ้ย อ้าวครับ สองไปแล้วนิกคุณเหลือโอกาสโควต้าได้แค่คนเดียวนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปประกาศก่อนหรือเปล่าว่าเขาอยากได้แฟน
และที่ผมพูดไว้ว่าถ้าเกิดวันนี้คุณไปเดทคนไหนคุณขอเลยนะ
ใช่
เพราะตอนนี้1กับ2เนี่ยใครก็ได้แล้ว
ลำบากใจไหมที่จะต้องขอเขา
เหลือคนที่3
เหลือคนที่3แล้วเนี่ย
จะปิดจ็อบเลยไหม
มันจะปิดเลยเหรอพี่ไม่ไปรอดูคนอื่นหลังๆเลยเหรอ
เริ่มครับ
คราวนี้ไอ้พวกเราอ่ะ คงไม่เหลืออะไรแล้วแหละ
สาวคนต่อไปครับเธอเป็นนางแบบ
ปิดจ็อบไปทีมพี่นิกหรือเปล่าเนี่ย
ผิวสีน้ำผึ้ง
โอ้
มีดีที่ลีลา
ลีลาดี
โอ้มาอีกแล้ว
มา
น้องเกเก้ครับ
ครับ
เดี๋ยว ไม่รู้ใครแรงกว่าใคร คุณเจครับและที่สำคัญ อยู่บ้านทำงานบ้านได้เต้นให้ดูได้ด้วย
เกิดที่บ้านฝนฟ้าไม่ตกระบำขอฝน
เพราะฉะนั้นพี่เก๋ๆทีมเจสัน ยังครับ โอ้โห
ชอบมากระบำขอฝนเขาเนี่ย
นิกครับผมเมื่อเช้าก่อนออกจากบ้านใช้บทสวดอะไรครับ
ไม่ได้สวดอะไรมาเลยครับผม
คือทำจิตใจให้โปร่งใส
ครับโปร่งใสครับคิดดีทำดีครับผม
ส่วนคุณแม่ครับ
ครับ
พระกระจายไปแล้วเหรอไปไหนหมดแล้วมาช่วยอะไรไม่ได้ตอนนี้
พระกระจายไปแล้ว
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงต่อไปครับ
จะได้ครับพี่